ทันใดที่หุ้น MORE เปิดตลาดกลับมาให้นักลงทุนซื้อขายกันได้แล้ว เมื่อวันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา แต่ราคายังคงร่วงหนักต่ำกว่า 1 บาท จากเดิมที่เคยขึ้นไปยืนแตะ 3 บาท นี่เป็นปรากฏการณ์การใช้บัญชีเงินสดหรือ Cash Account นำมาวางหุ้นค้ำประกัน แล้วดันราคาโดย 6 ขาใหญ่ ซึ่งเป็นตัวละครสำคัญในเครือของปิงปองอภิมุขบำรุงวงศ์ที่เข้าไปพัวพันกับปมการซื้อขายหุ้น MORE ซึ่งเวลานี้ถูกปปง.อายัดบัญชีเงินสดรายการจ่ายเงินไว้แล้ว ความหละหลวมด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีของบรรดาโบรกเกอร์หลายเจ้าทำให้โบรกเกอร์บางรายถึงขั้นต้องนำเงินหมุนเวียนของลูกค้ารายอื่นไปชำระหนี้แทนกลุ่มผู้ดันราคา เพราะท้ายสุดกลุ่มที่ดันราคาขึ้นไปโดยใช้เงินของโบรกเกอร์ก่อนหาเงินมาชำระคืนโบรกเกอร์ไม่ได้แต่โบรกเกอร์ฝั่งซื้อก็มีภาระผูกพันต่อสำนักหักบัญชีจะต้องหาเงินมาชำระให้ได้ตามระเบียบเมื่อเกิดสถานการณ์นี้โบรกเกอร์บางรายใช้เงินลูกค้าไปทำอย่างอื่นซึ่งถือว่าผิดชัดเจนจึงโดนก.ล.ต.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ลงดาบทันทีสั่งปิดชั่วคราวอย่างเช่นกรณีของโบรกเกอร์เอเชียเวลท์นางณัฐยานิยมานุสรณ์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ได้เปิดเผยว่าในกรณีของโบรกเกอร์เอเชียเวลท์ที่สำนักงานมีคำสั่งให้หยุดประกอบธุรกิจนั้นเกิดจากการตรวจสอบจากทางสำนักงานก.ล.ต.และการใช้ข้อมูลจากทางบริษัทซึ่งเป็นปัญหาของบริษัทเท่านั้นโดยบริษัทต้องปรับปรุงกระบวนการทำงานทั้ง 4 ข้อที่กำหนดคือ 1. นำเงินของลูกค้าที่บริษัทนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์โดยที่ลูกค้าไม่ได้อนุญาตมาคืนภายในวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน 2565 2. คือระงับการประกอบธุรกิจหลักทรัพย์เป็นการชั่วคราวเว้นแต่เป็นการทำธุรกรรมป้องกันความเสี่ยงโดยรวมในเงินลงทุนของบริษัทหรือการดำเนินการตามภาระผูกพันที่ค้างอยู่ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 เป็นต้นไปจนกว่าบริษัทจะนำเงินลูกค้ามาคืนและได้รับอนุญาตจากก.ล.ต.ให้ประกอบธุรกิจได้ตามปกติ 3. จัดให้มีระบบงานในการป้องกันมิให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกภายในวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 4. อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าของบริษัทเพื่อให้ลูกค้าสามารถดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของลูกค้าที่มีอยู่กับบริษัทได้ตามวัตถุประสงค์ของลูกค้าภายในระยะเวลาที่ตกลงกับลูกค้าเมื่อบริษัทดำเนินการแก้ไขแล้วเสร็จสำนักงานก.ล.ต.ก็จะเข้าตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งจนกว่าจะมั่นใจและกลับมาดำเนินการธุรกิจได้อีกครั้งเห็นได้ชัดว่าก.ล.ต.มีอำนาจเต็มในการคุ้มครองเงินของนักลงทุนรายย่อยมิให้โบรกเกอร์นำไปใช้จ่ายตามอำเภอใจภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์โดยนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลเลขาธิการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือ ก.ล.ต.เปิดเผยว่าสำนักงานก.ล.ต.ได้ตั้งคณะทำงานดำเนินการหุ้น MORE เพื่อตรวจสอบและรวบรวมข้อมูลที่อาจเกี่ยวข้องกับการสร้างราคาของหุ้นดังกล่าวก.ล.ต.จึงได้ตั้งคณะทำงานในการตรวจสอบหุ้น MORE ขึ้นมาเพื่อความรวดเร็วในการตรวจสอบการกระทำผิดที่อาจจะเป็นความผิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยคณะทำงานดังกล่าวมีนายอเนกอยู่ยืนผู้ช่วยเลขาธิการสายบังคับใช้กฎหมายเป็นหัวหน้าคณะทำงานก.ล.ต.นั้นเป็นผู้มีอำนาจตามพรบหลักทรัพย์โดยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะดูใน3ส่วนก็คือ 1. เรื่องการกระทำผิดต่อพรบหลักทรัพย์หรือไม่ทั้งในกรณีฉ้อโกงหรือการซื้อขายอันไม่เป็นธรรม 2. การดำเนินงานของบริษัทหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นไปตามหน้าที่หรือไม่ และข้อ 3 คุณภาพของบริษัทจดทะเบียนทั้งที่จดทะเบียนอยู่เดิมและเตรียมเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นอย่างไรโดยเฉพาะในหุ้นขนาดเล็กด้านนายธากร ปีตธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลท.เปิดเผยว่าความคืบหน้ากรณีซื้อหลักทรัพย์ม.ยังคงดำเนินการต่อเนื่องโดยมีการแบ่งออกเป็น2กรณีซึ่งในส่วนของความผิดเรื่องฉ้อโกงบริษัทหลักทรัพย์ปัจจุบันมีการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ซึ่งเบื้องต้นจะมีการนำส่งข้อมูลให้ทันในช่วงบ่ายของวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาด้านความผิดกรณีการสร้างราคาหลักทรัพย์หรือการปั่นหุ้นตลท.กำลังเก็บข้อมูลหลักฐานร่วมกับก.ล.ต.หากหยิบยกประเด็นการตรวจสอบโบรกเกอร์ในกรณีใช้เงินลูกค้าผิดวัตถุประสงค์อย่างเคร่งครัดทำให้ย้อนนึกถึงกรณีของ Zipmex กรณีความเสียหาย 2,000 ล้านบาทกับการให้ลูกค้าเปิดแคมเปญ 10 Lock 10 Up Plus จนวันนี้นักลงทุนไม่สามารถถอนเงินออกจากแพลตฟอร์มได้อย่างครบถ้วนคำกล่าวอ้างต่อหน้าสังคมที่ว่าก.ล.ต.ไม่เคยปรึกษาหารือกันมาก่อนยังดังก้องในหูหมู่นักลงทุนนั่นแสดงให้เห็นถึงความเป็น2มาตรฐานหรือไม่เพราะเมื่อเป็นโบรกเกอร์หุ้นสามารถสั่งปิดชั่วคราวได้แต่วันนี้ Zipmex ยังหาสภาพคล่องใดๆมาชำระเงินคืนแก่นักลงทุนไม่ได้ทั้งหมดโดยนำเงินนักลงทุนไปใช้หาประโยชน์อื่นใดในต่างประเทศถามก.ล.ต.สักคำว่าได้ขยับขับเคลื่อนปิดการซื้อขายชั่วคราวอย่างเท่าเทียมบ้างหรือไม่โดนเพียงแค่ค่าปรับเบาๆและข้อหาเบาๆเพียงแค่ 1.92 ล้านบาทไม่กระทบคนหน้าแข้งคนรวยโดยเฉพาะในมุมมองที่เทียบกับมูลค่าความเสียหายเหมือนเอาช้างมาเทียบกับมดสอว่ายอมรับสภาพว่าตนเองไม่มีอำนาจรอเพียงศาลสิงคโปร์ไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2565 เพื่อให้ Zipmex หาผู้ร่วมหุ้นนำเงินมาลงทุนเสริมสภาพคล่องได้ส่วนกระแสข่าวจากแหล่งข่าวที่ว่า Zipmex อยู่ระหว่างการเจรจากับ V-Venture ซึ่งเป็น Venture Capital ที่อยู่ในเครือข่ายของกลุ่ม TTA เป็นหมันเพราะเวลาล่วงเลยมาร่วมเดือนแล้วยังไม่มีความคืบหน้าประการใดประเด็นดังกล่าวโบรกเกอร์หุ้นไทยก็คงอยากจะถามหาความเท่าเทียมแม้จะเป็นการควบคุมกระดานเทรดภายใต้กฎหมายคนละฉบับแต่เมื่อเกิดความเสียหายขึ้นแล้วผลลัพธ์และกระบวนการพิจารณาเอาความควรอยู่ภายใต้มาตรฐานที่จับต้องได้อย่างเท่าเทียมกันเพราะการใช้เงินลูกค้าผิดวัตถุประสงค์เจ้าหนี้ไม่ยินยอมหรือการอวดอ้างขายฝันลงทุนต่างประเทศในรูปแบบที่เสี่ยงแกมบังคับก็ถือเป็นเรื่องผิดร้ายแรงชนิดรับไม่ได้ในสายตานักลงทุนซึ่งเป็นหน้าที่ตรงของก.ล.ต.ที่ต้องควบคุมคุ้มครองรายย่อยให้สมกับค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์และค่าเงินเดือนที่อยู่ในขั้นคนชนชั้นสูงเทียบไม่ได้เลยกับคนที่หาเช้ากินค่ำหรือมนุษย์เงินเดือนรายได้หลักหมื่นบาทส่วนเรื่องมาตรการจัดการความผิดที่อวดมาตลอดในด้านความผิดกรณีการสร้างราคาหลักทรัพย์หรือการจัดการกับเรื่องปั่นหุ้นผลงานของก.ล.ต.ก็ยังเป็นที่ตั้งคำถามเพราะหุ้นปั่นรวมถึงกรณีการนำหุ้นค้ำประกันมาวางเงินพยุงราคาหุ้นอย่างผิดปกตินั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในตลาดหุ้นไทยดร.ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นักวิเคราะห์และนักจัดรายการหุ้นชื่อดังให้อุทาหรณ์และสอดสะท้อนภาพตลาดหุ้นไทยไว้โดยโพสต์ในเพจเอาไว้ว่าอมตะหุ้นมวงเล็บระนะในอดีตปีพ.ศ.
2521 หุ้นราชาเงินทุนปั่นจาก 275 ขึ้นไปสูงสุด 2,470 บาท 8 เด้ง เจ้าของปล่อยกู้ลูกวงเงินมาไล่ซื้อหุ้นตัวเอง ตอนจบแบงก์ชาติสั่งปิด ตลาดหุ้นร่วง 50% ซบเซาไป 8 ปี พ.ศ. 2535 หุ้นแบงก์ BBC ถูกปั่นจาก 3 บาทไปเป็น 120 บาทในเวลา 12 วัน เสี่ย 2อาศัยจังหวะเจ้าของหละหลวม และ lost control รวบรวมหุ้นได้ 43% หวัง take over แต่เจ้าของเป็นผู้ดีเก่าใช้เส้นให้รัฐบาลบังคับเสี่ย 2ปล่อยหุ้นคืน แต่ตัวเจ้าของก็ให้ราเกศศักเสนาทำธุรกรรมเสี่ยงสุดๆ ปล่อยกู้นักธุรกิจนักการเมืองไปเทคโอเวอร์หุ้นเน่า หลักประกันต่ำ สุดท้ายถูกฝ่ายค้านนำโดยลุงกำนันอภิปรายซักฟอก เกิดภาวะ bank run คนแห่ถอนเงินจากแบงก์ล้ม และลุกลามมาเป็นวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 อีก 30 ปีต่อมาเจ้าของแบงก์ BBC ติดคุกและตาย ราเกตยังถูกจำคุก นักการเมืองกลุ่ม 16 ตอนนี้อยู่ดีมีสุขทุกคน ลุงกำนันก็ยังมี FC หนาแน่น มีพรบตลาดหลักทรัพย์พุทธศักราช 2535 ที่คงต้องมาแก้ไขล้อมคอกไม่ให้เกิดหุ้นมวงเล็บระนะกันอีก ทั้งหุ้นราชาเงินทุนและ BBC กลายเป็นศูนย์เม่าขิด ส่วนสุนันท์ศรีจันทรา นักเขียนนักจัดรายการหุ้นที่จับตาการทำงานของก.ล.ต.มานับหลายสิบปี ชี้ประเด็นและตั้งข้อสังเกตอย่างแหลมคมเอาไว้ว่าหุ้นปั่นอยู่คู่กับตลาดหลักทรัพย์มาแล้ว 47 ปี และสิ่งที่น่าแปลกใจจะสร้างความย่อยยับให้แก่นักลงทุนนับแสนแสนคนมาแล้ว แต่ก็ยังมีนักลงทุนจำนวนมาก ตามแห่เข้าไปเสี่ยงดวงกับหุ้นปั่นอีกโศกนาฏกรรมจากหุ้นปั่นแต่ละครั้ง ตั้งแต่ยุคของนายสองวัชระศรีโรจน์หรือเสี่ยสองหรือแม้แต่กรณีหุ้นเน่าที่แต่งตัวเข้าตลาดหุ้น และผู้ถือหุ้นใหญ่เทขายหุ้นทิ้งในทันที คดีหุ้นบริษัทรอยเน็ตจำกัดมหาชน อาจจะทำให้นักลงทุนเลิกเล่นหุ้นปั่นกันไปพักหนึ่ง แต่แล้วก็กลับมาเล่นกันใหม่ กลายเป็นวัฏจักรของวงจรอุบาทในตลาดหุ้น หุ้นตัวเล็กตัวร้าย ตัวร้อน หรือหุ้นที่มีพฤติกรรมปั่น ทั้งโบรกเกอร์และนักลงทุนต่างก็รู้ว่าหุ้นตัวไหนปั่น เพียงแต่ตลาดหลักทรัพย์เท่านั้นที่ไม่ค่อยจะรู้ หรือรู้แล้วทำอะไรไม่ได้ ความอยากในรายได้จากค่านายหน้าซื้อขายหุ้นของโบรกเกอร์ ความโลภของนักลงทุนที่ต้องการรวยลัดรวยเร็ว กลายเป็นใบเบิกทางของแก๊งปั่นหุ้น ในการล่อแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ หุ้นตัวไหนปั่น ปั่นกันอย่างไร เจ้ามือหรือนักลงทุนขาใหญ่กลุ่มไหน และคนใดปั่นโบรกเกอร์รู้ดีที่สุด แต่จะมีโบรกเกอร์สักกี่รายที่มีสำนึกในการปกป้องนักลงทุนรายย่อย และเตือนให้ลูกค้าหลีกเลี่ยง หรือห้ามเข้าไปเล่นหุ้นปั่น ด้านสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือก.ล.ต.และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือก.ล.ท.ไม่ว่าจะทำหน้าที่กำกับดูแลป้องกัน และปราบปรามพฤติกรรมปั่นหุ้นขนาดไหนก็ตาม แต่การที่หุ้นปั่นยังอาละวาดสร้างความเสียหายให้นักลงทุนจนถึงทุกวันนี้ เป็นเพราะทั้งสองหน่วยงานนี้ขาดความเด็ดขาดในการกำจัดพฤติกรรมการเชียร์หุ้น ชี้นำหุ้น และการปลุกปั่นมอมเมาให้นักลงทุนเล่นหุ้นปั่น นักวิเคราะห์หลักทรัพย์บางคนสร้างราคาให้ตัวเอง โดยอวดอ้างเป็นกูรูหุ้น แนะนำหุ้นร้อน เชียร์ให้นักลงทุนเข้าไปเล่นอย่างโจ่งครึ่ม และบางคนเป็นมือปืนรับจ้าง รับใบสั่งจากนักลงทุนขาใหญ่ในการเชียร์หุ้นรายตัว กลุ่มคนในคราบสื่อหลายสำนักนำเสนอข่าวหุ้นอย่างหวือหวา บางแห่งเต้าข่าวสร้างข้อมูลเท็จเพื่อปั่นราคาหุ้น บางสำนักทำตัวเป็นลูกสมุนโบรกเกอร์และนักลงทุนขาใหญ่ และยังมีการปล่อยข่าวลือ หรือสร้างข่าวเชียร์หุ้นอย่างโจ่งแจ้ง ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียก.ล.ต.และตลาดหลักทรัพย์ปล่อยปละละเลยกลุ่มคนที่ปลุกเร้ามอมเมาให้นักลงทุนเล่นหุ้นปั่นหรือไม่ ขาดมาตรการเข้มงวดในการกำกับ หรือใช้มาตรการลงโทษ คนเชียร์จนเข้าข่ายชี้นำหุ้นหรือไม่ หรือทั้งสองหน่วยงาน ชิน ชา กับพฤติกรรมที่มีการนำพานักลงทุนไปเป็นเหยื่อของแก๊งปั่นหุ้นเสียแล้ว คดีหุ้น MORE กำลังปลุกโบรกเกอร์ให้ตระหนักถึงความล่มสลาย เพราะปฏิบัติการปล้น 4.5 พันล้านบาท ถ้าตั้งตัวรับมือไม่ทัน หลายโบรกเกอร์คงต้องล้มตาย และเป็นบทเรียนที่จะทำให้นักลงทุนตระหนักถึงความหายนะจากการเล่นหุ้นปั่น ก.ล.ต.และตลาดหลักทรัพย์น่าจะถูกปลุกให้ตื่นจากคดีหุ้น MORE โดยกำหนดวาระตลาดหุ้นปราบแก๊งมิจฉาชีพในคราบกลุ่มอาชีพต่างๆ ที่อาศัยตลาดหุ้นหากิน และไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของนักลงทุนให้สิ้นซากนำตลาดหุ้นกลับมาสู่การลงทุนที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ซื้อขายหุ้นด้วยความโปร่งใส ในความเท่าเทียม บนหลักการพิจารณาด้วยเหตุผล ตามข้อมูลพื้นฐานที่เป็นจริง ไม่ปล่อยให้เกิดการปลุกเร้าการเก็งกำไร เชียร์เล่นหุ้นร้อน ไม่ปล่อยให้แก๊งปั่นหุ้นมีที่ยืนในตลาดหุ้นเหมือนทุกวันนี้ หลายคนคงจะสงสัยว่าสถานการณ์นี้เกิดจากบัญชีการซื้อขายหุ้นประเภทใดสำหรับบัญชีที่ใช้ในภารกิจการก่อการครั้งนี้ ถ้าแยกแยะให้เข้าใจง่าย ในปัจจุบันการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นจะมีให้เลือก 3 ประเภท คือบัญชีเงินสดหรือ Cash Account บัญชีวางเงินหลักประกันเต็มจำนวนหรือ Cash Balance และบัญชี Margin Account หรือที่เรียกว่าบัญชีกู้ยืมเงินเพื่อซื้อขายหลักทรัพย์ บัญชีเงินสดหรือ Cash Account นี่แหละที่เป็นบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ที่นักลงทุนสั่งซื้อหลักทรัพย์เท่ากับวงเงินที่ได้รับ สรุปง่ายๆ ซื้อก่อนจ่ายทีหลัง ซึ่งโบรกเกอร์แต่ละแห่งจะดูวงเงินการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนแต่ละราย ตามฐานะทางการเงินหลักประกัน และความสามารถในการชำระหนี้ เมื่อได้รับการอนุมัติวงเงินแล้ว นักลงทุนจะต้องวางหลักประกัน 15% ของวงเงินดังกล่าวไว้กับโบรกเกอร์ ตัวอย่างเช่น ถ้าได้รับอนุมัติวงเงิน 100,000 บาท จะต้องวางหลักประกันเพียงแค่ 15,000 บาท แต่หากวางหลักประกันไม่ครบ จะได้รับอนุมัติวงเงินไม่ถึงตามที่อนุมัติไว้ก่อนหน้านั้น หลักประกันที่ว่านี้จะเป็นเงินสดหรือหลักทรัพย์ก็ได้ ถ้าเป็นเงินสดนักลงทุนจะได้รับดอกเบี้ยด้วย ข้อดีของบัญชีประเภทนี้อยู่ที่การชำระเงินค่าซื้อหุ้น แบบไม่ต้องชำระทันที แต่โบรกเกอร์จะตัดเงินค่าซื้อหลักทรัพย์จากบัญชีเงินฝากหรือกองทุนรวมที่ได้เปิดไว้กับโบรกเกอร์ในวันทำการที่ 2 จากวันที่สั่งซื้อหลักทรัพย์ หรือภาษาหุ้นเรียกว่า T+2 ปมปัญหาการซื้อหุ้น MORE ที่โบรกเกอร์เผชิญในตอนนี้คือบัญชีเงินสดนี่แหละที่ผู้ซื้อหุ้นไม่ยอมจ่ายเงินตามกำหนดเงื่อนไข T+2 แต่โบรกเกอร์ของฝั่งผู้ซื้อมีการจ่ายเงินและรับหุ้น MORE มาจริงแล้ว ความหายนะจึงตามมาทันที บทเรียนการใช้บัญชีซื้อก่อนจ่ายทีหลังครั้งนี้ถือเป็นความเจ็บปวดที่โบรกเกอร์ต้องจดจำกันไปอีกนานเลยทีเดียว แม้วันนี้คดีที่พัวพันกับหุ้น MORE ได้รับการ reaction อย่างรวดเร็วโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง สมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยหรือ ASCO และก.ล.ต.
แต่ลองคิดดูว่าถ้ากรณีความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่ในหมู่นักลงทุนรายย่อยในตลาดคริปโตเคอเรนซีและในหุ้นปั่นปลุกรายได้กำไรทิพย์จะมีหรือไม่ที่หน่วยงานเหล่านี้จะเดินเกมปราบปรามอย่างขมีขมันนอกจากการปลุกคำชี้แจงซ้ำซากมาประชาสัมพันธ์แบบวันเว้นวันจากการตรวจสอบล่าสุดพบว่ารายชื่อฝั่งผู้ขายที่ฟันกำไรจากโบรกเกอร์ไปในกรณีหุ้น MORE เหตุการณ์ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 มีรายใหญ่ราว 21-24 รายและปปง.สั่งอายัดรายการจ่ายเงินอายัดบัญชีเงินสดไว้แล้วในบางรายการวงเงินรวมทั้งสิ้น 3,200 ล้านบาทส่วนใหญ่จะเป็นธุรกรรมการเงินจากการขายหุ้น MORE ผ่านบริษัทหลักทรัพย์ ASL และตัวละครสำคัญที่ปรากฏในเครือปิงปองอภิมุขบำรุงวงศ์ที่ปรากฏเป็นข่าวถูกอายัดบัญชีก็จะประกอบด้วยสามารถฉัวสิริพัฒน์สิริศักดิ์ปิยะทัศศรีกุลวสันต์จาวลาอธิพัฒน์พรประภาเอกพัฒน์พรประภาอรพินพรประภานักลงทุนอยากจะอ้อนวอนก.ล.ต.ภายใต้อำนาจกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลและกฎหมายหลักทรัพย์ดูแลอย่าให้ตลาดทุนบ้านเราเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในหมู่นักลงทุนรายย่อยอีกเลยถ้าหากมีเครื่องมือ AI อะไรซ่อนอยู่ก็สามารถนำมาใช้ดูการกระจุกตัวของขาปั่นหุ้นทั้งหลายนำมาเปิดเผยได้อย่างทันท่วงทีจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะการเปิดเครื่องมือชี้วัดการใช้มาตรการ cash balance แบบเรียลไทม์เสียทีคนยังบ่นอุบโทรไปถามเจ้าหน้าที่ตลาดหลักทรัพย์ตอบกันได้บ้างไม่ได้บ้างแบบเสียงอยู่ในลำคอเพราะไม่ได้มีเครื่องมือชี้วัดแบบเปิดเผยสาธารณะไหนๆวันนี้ก็เข้าสู่สังคมโลกยุคดิจิทัลกันแล้วทำงานให้โปร่งใสตรวจสอบได้จะเป็นพระคุณของนักลงทุนทั่วประเทศหากก.ล.ต.ปล่อยตลาดเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติแล้วให้เอกชนเติบโตกันเองคนก็จะถามหาว่าแล้วก.ล.ต.จะมีไว้ทำไมส่งเสริมระบบนิเวศการลงทุนตรงไหนจะเป็นเรื่องเป็นราวเสียชื่อของผู้หลักผู้ใหญ่เกิดการหลุดออกจากตำแหน่งปีหน้าไม่ได้ต่อวาระขึ้นมาจะตกงานเอานะท่านผลเสียก็จะตามมาอีกมากแต่แล้วหากนักลงทุนหนีไปเล่นตลาดต่างประเทศกันหมดซึ่งก็รุกคืบเข้ามาทุกทางบริการอย่างเข้าใจง่ายพอตัดภาพย้อนมาที่กระดานเทรดคริปโตในบ้านเรายังไม่ถูกส่งเสริมให้ขยายตัวรุกคืบไปที่ต่างชาติได้เท่าที่ควรส่วนในวงการหุ้นเองก็เป็นไปตามความน่าสงสัยตามที่สุนันท์ศรีจันทาสวดคาถาก.ล.ต.มาไว้หลายปีแล้วแต่ก็ยังมีมิจฉาชีพแฝงอยู่ในตลาดไม่สิ้นซากสืบจากข่าวรายงาน